สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับดีดี Channel วันนี้ตินตินมารีวิว PAW PATROL
พอพะโทนมันคืออะไรครับลูก
PAW PATROL
อ้าวแล้วมันคือของเล่นอะไรครับที่หนูเลือกมาวันนี้
อาของเล่นหมา
เหรอลูก
ครับป๋าเหมือนการ์ตูนที่หนูชอบดูเลย
ครับ ครับเหมือนการ์ตูนที่น้องตีนชอบดูนะครับแต่ป๋ารู้สึกว่ายังไม่มีภาคไทยออกมานะครับนี่นะครับด้านหน้ากล่องเป็นแบบนี้
ใช
นี่
่
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรที่หนูดูลูกหนูรู้จักไหม
อ๋อ
เนี่ยตัวเนี้ยนี่ตัวเด็กผู้ชายเนี่ยชื่อว่าอะไรครับ
ตัวเนี้ยไม่รู้
<laughs> ไม่รู้นี่นะครับเพราะว่ายังไม่มีภาคไทยนะครับน้องตีนอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับนี่นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ตอนประกอบเสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ต่อไหนอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า
ใช่ป๋าป๋าช่วยหนูแกะหน่อยนะครับ
ครับได้ครับเริ่มจากตรงไหนดี
เริ่มจากตรง เริ่มจากตรงนี้ดีกว่าแกะตรงนี้ดีกว่า
ไหนนี่ไงด้านข้างนี่ไงตรงนี้เหรอลูก
ตรงนี้ครับ
อ่ะไปหยิบกรรไกรก่อน
ป๋าเด็กต้องระวังกันไกล
ใช่ครับเด็กๆระวังกรรไกรไหมใกล้นี้ได้ไหมล่ะลูก
ป๋าหนูเนี่ยหนูก็โดนกรรไกรกระหมาดมือ
เออบาบาดมือ
ใช้ต้องดูไกลๆป๋าเสร็จแล้วให้หนู
เป็นยังไงลูกระวังกระดาษบาดมือนะป๋าช่วยอุ้ยมันมีเหล็กอยู่ด้วยระวังเหล็กทิ่มมือลูก
ใช่ หนูหนูทำไม่ได้เพราะหนูเด็กไป
ครับหนูเด็กไปอ่ะโอเค
อ๋อ สุดยอด
<laughs> ยังไม่ทันออกมาเลยบอกสุดยอดแล้ว
อ๋อสีสันสดใสมากเลย
น้องตีระวังมือหนูระวังมือ
ครับ
อ่านี่นะครับแกะออกมาแล้ว
ป๋าเก็บไม่ได้อ่ะเอาลง
เขาเขาจะล็อกอ่าเป็นตัวก้านลวดอยู่นะครับ
ใช่
น้องตีระวังลวดบาดมือลูกเดี๋ยวป๋าแกะลวดให้ก่อน
ครับหนูกำลังไกลๆเดี๋ยวก็มันที่มือหนู
ใช่มันมีลวดนี่ไงมันมีมันมีลวดล็อกอยู่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ระวังระวังนะลูกเดี๋ยวป๋าเดี๋ยวป๋าคลายลวดก่อนมาใกล้ๆได้
ครับ ไม่เอาอ่ะกลัวป๋าป๋าก็วางแม็กนะ
มันเป็นลวดครับนี่
ลวด
สรุปแล้วเนี่ยตัวละครชื่ออะไรบ้างลูก
ชื่อ
<laughs> หนูไม่รู้จักหนูหนูฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ใช่เพราะมันเป็น
ภาษาอังกฤษ
ภาษาญี่ปุ่น
เหรอ
ใช่
อ้าวมันเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเหรอลูก
ใช่ ตอนที่หนูอยู่บ้านเก่าอ่ะหนูเลยดู
เหรอ
ใช่
เห็นน้องตินเคยดูอยู่แต่แต่ยังไม่มีภาคไทยนะครับเรื่องนี้
มีบ้านไทย
อ้าวมันชื่อว่าอะไรอะลูกป๋าเห็นว่ามันเป็นภาคภาษาน่าจะภาษาอังกฤษนะ
ทำไม
ถ้าเกิดเราเราไม่ล็อกไว้เนี่ยเวลาเขาขนออกมาเนี่ยมันจะหลุดออกมาได้
ป๋าหนูหนูหนูเรียนมาที่ที่ต้นไม้
เหรอทีทีต้นไม้
ต้นไม้หรือเปล่าปืนหรือเปล่า มันคือสไลเดอร์
เราอ่า
โอ้อะไรอ่ะ
หมา
หมาหมาเครื่องบินกระเป๋าป๋าครับป๋าแกะเสร็จยังครับ
นี่นะครับเราก็แกะชิ้นส่วนทั้งหมดออกมาแล้วนะครับนะหนูบอกต่อเป็นไง
อันนี้ก็อยู่ข้างบนในต้นไม้
น่าเดี๋ยวป๋าดูแบบก่อนอ่า
ก่อนจะสเก็ต
อ่า
วันต่อสู้ก็เปล่าครับ
นี่ไงเอาเปล่าถูกแล้วครับ
แมวยืนบนนี้
เอาไก่ยืนดีกว่า
เออ นี่ครับ
อ้าวมาเล่นอย่างนี้เหรอลูก
มันต้องเล่นแบบนี้
เล่นแบบไหนครับ
เล่นแบบโยก
ให้พี่ๆดูด้วยเล่นแบบโยกไง
นี่
บนนี้
ป๋าก็ต่อเสร็จนะครับ
ใกล้เสร็จแล้วนะครับเหลือใส่นี่เป้ายิงปืนนะครับลงไปใส่ตรงนี้
เยส
อ่าเริ่มจากนี้ก่อนดีกว่าน้องเตนนี่หนูตามกล่องเขาบอกว่า แมวลอยได้ อ่าหนูปล่อยลงมา อ่า อ่าหนูมาลองเล่นดู
หรอ
ใช่ครับเป็นกระเช้ากระเช้าแมว
ไม่ใช่กระเช้าแมวกระเช้าไก่
อ่า
โอเค
อ่าปล่อยลงมาลูก จึ๊บเหมือนตามตัวอย่างเลยนี่นะครับตามตัวอย่างก็จะตอบแบบนี้นะครับแมวขึ้นมา แต่แมวไม่มีมีไก่ ไก่สีส้ม
เนี่ยไงเนี่ยเนี่ยไก่
อันนี้มันเป็นแมวอีกตัวหนึ่งลูกแมวไว้สำหรับขึ้นกระเช้าตัวนี้ นี่ถูกต้องแล้ว
แมวต้องอยู่ในต้นไม้อ่ะเขาก็ลองใส่ป๋าแมวต้องอยู่ในต้นไม้นี่นา
อ่ะแมวอยู่ต้นไม้ไก่อยู่บนกระเช้าเหรอ
อ่า
เอาไก่มาเลย
ไก่ไหนไหนไก่ไก่ นี่ไงไก่
อ่ะ
ไก่มันดูกระไดกูแล้วพี่ครับหนูต่อเสร็จแล้ว
นี่นะครับก็ต่อตามตัวอย่างเลยนะครับพอประกอบเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
ลองยิงปืนดูสิ
นี่นี่หนู
เอ้ย
นี่
ป๋ามันต้องปล่อยลงมา
ปล่อยยังไง
แบบ
ไหนปล่อยยังไงลูก
อันนี้
เฮ้ยไก่ไม่ลงด้วยนะ
ใช่ไก่มันตัวเล็ก
เหรอ
ใช่
อ่าโอเค
เดี๋ยว
นั่นหมาร่วงลองยิงดูโดนไหม นั่น
เล็งเล็ง
แต่เล็กเล็ก นี่ไงเอ้ยนี่นะครับ
ค่ะ
ยิงโดนเป้าล้มเลยน้องตินนะนี่นะครับ
ป๋า
อีกสองเหลือเหลืออีกสองเหลืออีกสองเป้าน้องตินยิงน้องตินยิง
โย
อ่ะยิงให้โดนอีกสองเป้า อ่ายิงใกล้ๆยังไงก็ล้ม
อะไรนะเมื่อกี้เมื่อกี้หนูเก็บตะโค
นี่เรียบร้อยสามเป้า
สามเป้า
นี่นะครับ
ป๋าเราอะก็จะทำนะครับ
อืม
เออ ค่ะ
อ่ะขึ้นมา อ้าวหัวติดโอ้ว้า
ว้าวอ่ะป๋าวันนี้ของเล่นสนุกมากเลยครับ
ของเล่นนะครับเป็นของเล่นเด็กๆนะครับน้องๆสามารถหาซื้อมาเล่นกันได้นะครับ
ป๋าของเล่นสนุกมากเลยครับป๋าซื้อจากที่ไหนมา
ครับป๋าซื้อมาจากร้านโฟกัสทอยนะครับอยู่ที่ชั้นสองเมกาวังบูรพานะครับถ้าน้องๆสนใจสามารถแวะไปที่ร้านได้นะครับ
ร้านโฟกัสทอยมันมีของเยอะมาก
ครับของเยอะมากเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ป๋ากับน้องตินก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าติดตามพวกเราได้ที่
Facebook YouTube TinTin Channel
ใครที่ชอบพวกเรานะครับก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบา ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้หนูด้วยครับ บ๊ายบาย